สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมโชว์ที่เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านมาต่อสู้กันอย่างเต็มที่ด้วยความรู้ด้วยความสามารถที่คุณมีและที่สำคัญที่สุดด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนี่คือ Divided คนไม่ยอมเกมครับ
เอาล่ะครับได้เวลาของคนไม่ยอมเกมกันแล้วมาพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คนของวันนี้ได้เลยคนแรกกาแฟอัมพล
สวัสดีจ้า อำพลขวัญพักนะ ชื่อแมนมากค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ากาแฟครับ เป็นคุณครูสอนวิชาชีววิทยาแล้วก็วิทยาศาสตร์นะ ถ้าถามถึงการสอนของครูกาแฟบอกเลยว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน เพราะว่าเผ็ดพริกสิบเม็ดเอาไม่อยู่สะพรึงมาก เพราะว่ามีความเชื่อมั่นว่าการสอนหนังสือเนี่ยนอกจากความรู้แล้วเนี่ยเด็กๆจะต้องมีความสุข คือการเรียนการสอนทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อน แต่สมัยนี้เด็กมันพัฒนาไปอีกแบบโอ้ข้ามขั้น ดังนั้นการเตรียมความรู้แล้ว ฉันจะต้องมาเตรียมมุกเตรียมวิธีการนำเสนออีก ดังนั้นมันไม่ไหวแล้วอะมันเหนื่อยมันล้ากว่าจะถึงบ้านแต่ละวันนี่คืออ๋อ สลบค่ะ สำหรับแผนการในวันนี้บอกเลย ว่าฉันจะมาในมาดของนางงามค่ะ แต่บอกเลยนะคะ อย่ามีคนพลาด เพราะ นางงามรักเด็กค่ะ ไม่ได้รัก คนโง่
ตามมาด้วยเต้โคสิต
ชื่อเต้ครับโคสิตมหาบุญพาชัยครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับตอนนี้อาชีพรับจ้างอิสระครับก็ขายของออนไลน์ด้วยแล้วก็เปิดสอนภาษาอังกฤษด้วยเป็นงานอิสระครับ
คนต่อไปปุ๋ยปัทมาพร
สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมาพรสุวุฒิสัตริน ชื่อเล่นชื่อปุ๋ยนะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ปัจจุบันเป็นนิติกรอยู่หน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง ก็ถ้าเกิดว่าละครมาเนี่ย หรือว่านิยายมาเนี่ย ก็พึ่งเราได้แน่นอน เพราะว่าเราอะ คิดว่าเราถนัดในด้านนี้ที่สุดละ
และข้อสุดท้ายแพรกนกพร
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ปกติเวลาว่างๆนะคะ ถ้าหยุดจากการทำงานแล้วเนี่ย Google เลยค่ะ Twitter Facebook หาความรู้ข่าวสารทั่วๆไป ไม่ว่าตอนนี้เทรนอะไรจะมาเนี่ย รับรองแพรไม่มีตกเทรนค่ะ วันนี้สิ่งที่แพรคิดว่าแพรเหนือกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือสติค่ะ แพรทำงานแข่งกับเวลามาตลอด แล้วก็ต้องการความถูกต้องแม่นยำด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ในสถานการณ์ที่กดดันต้องการความถูกต้อง สติของแพรจะพาทีมไปถึงข้อสุดท้ายได้ค่ะ อยากได้เพื่อนร่วมทีมที่จะช่วยเสริมกันนะคะ ในจุดที่เรายังขาดอยู่นิดๆหน่อยๆ มาเสริมแล้วก็พาเราไปข้อสุดท้ายด้วยกันค่ะ เกมเกมนี้เหมือนจะต้องร่วมมือกันนะ แต่จริงๆแล้วเรามาแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นแพรก็มีแผนของแพร และที่แน่นอนแพรจะไม่ใช่คนที่กลับบ้าน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divided คนไม่ยอมเกมครับ ผมหวังว่าคุณจะแสดงแสนยานุภาพของตัวคุณเองออกมาให้เต็มที่ โปรดเปล่งประกายให้เวทีของผมสว่างไสวด้วยเทิน
อืม
ถอดหมวกเลยค่ะสว่าง
ถอด ถอดวับสว่างสองดวงเลยนะครับ
ถอด
เปิดด้วยสว่างดวงที่สามค่ะ
ครับ
โอเค ก่อนจะทำการแข่งขันนะครับ นี่คือทีมหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทั้ง
ค่ะ
สี่ คนจะกลายเป็นทีมเวิร์กเดียวกัน และทั้ง สี่ คนจะกลายเป็นคนที่แข่งขันกันเองด้วย รวมทั้งแข่งขันกับจิตใจของตัวคุณเองด้วย มารู้จักกันก่อนครับ น้องแพร
ค่ะ
ทำงานอะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แพรกนกพรเที่ยงธรรมนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ
ผู้ตรวจสอบบัญชี
ใช่ค่ะ
มีความรู้ความสามารถด้านใดเป็นพิเศษที่จะช่วยทีมครับ
ที่ถนัดเลยแก้เครียดค่ะ บันเทิงมาเลย
อ๋
วงการบันเทิง
ใช
อ
ตอบ่ ได้อย่างเดียวไหมหรือหรือ
เรื่องทั่วไปทุกเรื่องเลยค่ะ
บอกอันอันที่เด่นๆอันเดียวก่อน
หนูเป็น Google เลยค่ะพี่
ว้า
search ปุ๊บคิดปั๊บ
ว
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ
อ่าคุณเต้ครับหมวดความรู้ที่คุณถนัด
สายบันเทิงก็จะเป็นแบบ เกมกับการ์ตูนมาก่อน
อ๋อบันเทิงคนละแบบ
ใช่ ดูการ์ตูนตั้งแต่แบบเด็กตั้งแต่ Cartoon Network ไล่มาเลยครับโตมากับป๊อปอาย
ฮะ
Powerpuff Girls
อ๋อป๊อปอายหรือ
เลย
Powerpuff Girl เอาไหน
ป๊อปอายป๊อปอายป๊อปอายก่อน
เอาไหนแน่
ป๊อปอายก่อนป๊อปอายก่อนป๊อปอายก่อนรู้จักรู้จักป๊อปอายก่อน
เอาป๊อปอายก่อนนะ ป๊อปอายดีจะได้ไม่ทับทางกับกาแฟเขา
อ่ารู้จักป๊อปอายก่อน อ่าใช่
ใช่เพราะของหนูเซเลอร์มูน
เราไม่กล้าทับทางเขา
จงแสดงฤทธาณบัดนี้เร็ว
เลิศนะฮะครับผม
กาแฟ พี่ให้ตังค์แปดร้อยเลิกเหอะอย่าเป็นเลยเราอะ
โอ้ยมันเป็นเออเป็นเลิกเป็นไม่ได้ค่ะนะคะไม่ใช่เป็นหวัดค่ะ
เลิกเหอะ หน่วยก้านเราไม่น่าเป็นอ่ะพูดจริง
มีหนวดใช่ไหมคะ
อ่า
กุหลาบสวยต้องมีหนามกระเทยงามต้องมีหนวดค่ะ
อ่า
เลิศ
โอเคกาแฟทำงานอะไรครับครับ
เป็นคุณครูสอนชีววิทยาครับผม
สอนระดับชั้น
ทุกระดับชั้นโดยเฉพาะม.ปลายโดยเฉพาะเรื่องระบบสืบพันธุ์ค่ะว้า
โอ้โห
การสืบพันธุ์มีสองแบบค่ะอาศัยเพศกับอาศัยเพื่อนอาศัยเพื่อนค่ะ
แปลว่าคำถามแนววิทยาศาสตร์น่าจะอยู่ในมือของกาแฟ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ไม่เบาๆได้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 แต่ถ้าเป็นเรื่องชาวบ้านบอกให้บอกนะฮะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
ได้นะ ไม่รู้ตัวเองโอเค น้องปุ๋ยความถนัดของเราคือหมวดไหนครับ
เอาจริงดูเหมือนจะเป็นคน
วิชาการ
วิชาการแต่จริงแล้วเป็นคนไร้สาระมาก
จริงเหรอ
ถนัดละคร
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวละครไม่ไร้สาระนะละครเนี่ยตัวทำมาหากินของโทรทัศน์เลยนะเธอ
สมัยก่อนจะเป็นแบบคนที่อ่านนิยายอ่านบทโทรทัศน์ดูทุกเรื่อง
อ๋อ
แบบเฮ้ยคนนี้ต้องเก่งมากๆอ่ะเป็นนิติกรที่ติดตามข่าวสารวงการบันเทิงด้วยเรารู้สึกว่าคนนี้จำเป็นกับทีมนะแล้วคนนี้ดูมี energy มาก
เต้เนี่ยตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาถนัดการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยกับเกมเราก็อุ่นใจละเพราะว่าเกมกับการ์ตูนเรานี่เป็นศูนย์เลยคือเราไม่ดูการ์ตูนไม่เล่นเกม
โดยรวมแล้วก็ยังดูไม่ออกค่ะว่าจะจะมาแนวไหนเนาะว่าจะแบบ จะเก่งจริงหรือเปล่าอย่างที่พูดอะไรเงี้ยหรือว่าจะแบบแค่ over acting มาให้เรากลัวเฉยๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรามาเหนือกว่าอยู่แล้ว
โดดเด่นสุดก็กาแฟค่ะ เคยเห็นคุณกาแฟในทีวีในรายการเกมโชว์แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาตลกดี
หลายๆคนอาจจะรู้จักครูกาแฟเนี่ยนะในนามของการเป็นคุณครูแล้วก็ติวเตอร์ดังนั้นบอกเลยรับประกันสำหรับทีมนี้ไม่ว่าจะเจอใครสามคนนะบอกเลยถ้าเจ๊อยู่ในทีมยังไงก็ชนะ
โอเคทั้งสี่ท่านมีความรู้ความสามารถในงานการของตนและก็มีหมวดหมู่ที่ดี วิธีการแข่งครับเราจะแบ่งคำถามเป็นสามหมวดด้วยกันรอบแรกจะเป็นคำถามสี่ข้อข้อละ สองหมื่น บาทรอบที่สอง สามข้อข้อละ ห้าหมื่น และรอบสุดท้ายสามข้อข้อละ หนึ่งแสน บาทคำตอบที่เหมือนกันทั้งสี่คนจึงจะเป็นคำตอบที่ถือว่าเป็นคำตอบและเวลาจะหยุดเมื่อคุณตอบเหมือนกันและเอามือสัมผัสปุ่มตรงกลางสามเหลี่ยมนั้นจึงเป็นการยืนยันคำตอบและหยุดเวลา
ครับ
ทุกข้อจะมีเวลาให้คุณหนึ่งร้อยวินาที ทุกวินาทีที่หายไปในการพิจารณาคำตอบ คือเปอร์เซ็นต์ของเงินของคุณที่หายไป
ครับ
ครับผม
ถ้าตอบผิดเงินสะสมจะหายไปครึ่งหนึ่งคุณมีโอกาสตอบผิดได้สองข้อเท่านั้นตลอดการแข่งขันการตอบผิดข้อที่สามคุณทั้งสี่คนจะกลับบ้านมือเปล่าไม่ว่าจะมีเงินสะสมเท่าใดก็ตามโอเคนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ครับ
เข้าใจตรงกัน
เข้าใจครับ
จ้า
เรามาเริ่มการสะสมเงินรางวัลนะครับนี่คือคำถามรอบแรกครับคำถามมูลค่าข้อละ สองหมื่น บาทคำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่า เดือนใดต่อไปนี้มีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุด A มกราคม B เมษายน C ธันวาคมร้อยวินาทีเริ่มครับ
ธันวาธันวาธันวาออกสามครั้ง
ธันวาคม เพราะว่าธันวาคมอ่ะเขาจะไม่สามารถออก
โอเค โอเค ค่ะเลิศ หาหวยเจอกัน ใช่ไหม
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนป้าข้างบ้านผมมารวมตัวกัน พอเห็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับสลากกินแบ่งปั๊บ
นะ
ให้มันถามมาเถอะ
หนูซื้อทุก
ถามว่าออกอะไรยังบอกได้เลยเออ
บอกเลยนะคะซื้อทุกงวดทุกงวดทุกงวด
ใบลาออกของเรา
เขาเรียกว่าผู้
ถูกบ้างไหมคะ
ถูกทีละตัวทีละตัว
รวมกันยังไม่ได้ไปวิ่งค่ะ
สะสมสแต็ก
เขาเรียกว่าเป็นผู้นิยมการลงทุน
ค่ะ
อ่าโอเคไหม
ลงทุนมีความเสี่ยง
เป็นนักลงทุน
ครับเดือนที่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดทั้งสี่ท่านพร้อมใจกันตอบอย่างรวดเร็วผมใช้คำว่ารวดเร็วเลยนะครับพิจารณาอย่างเร็วมากถ้าถูกเขาจะได้เงินรางวัลในข้อนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบบาทครับ
เลิศ เลิศหายไปเจ็ดสิบบาท
และคำตอบข้อสี่เดือนธันวาคมเป็นคำตอบที่
โอ้เขียวเขียวค่ะเขียวไปเลยถูกเขียวค่ะเขียวเขียวสิคะเขียว และเขียวเขียว อ๋อ เลิศเลิศ สุดยอด
อยากเห็นตอนคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
เออเหรอเหรอเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
หนึ่งในล้านนึกว่าประกวดมิสยูนิเวิร์สค่ะ
<laughs> ทำไมพร้อมใจกันเดือนธันวาคมแบบง่ายๆเลยอะครับ
ข้อนี้หนูเคยเล่นเกมกับเด็กๆตอนงานปีใหม่เล่นเป็นการถามตอบอะไรกันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนออกสองครั้งแล้วมันมีครั้งเดือนธันวานี่แหละที่มันออกสามครั้ง
ว่า อ่ะ ทำไมอ่ะ
เอามันออกปีใหม่ไม่ได้ไงก็ให้คนไปเที่ยวไงก็ให้เหมือนเบิ้ลเบิ้ลเงินได้เดือนธันวาธันวารวยอย่างนี้
ปีปีใหม่
อ่า
อ่าเที่ยวปีใหม่สวยๆนี่
นี่คิดเองเหรอ
มาอันนี้จริงจัง
แพ้มันออกหนึ่งธันวา
ค่ะ
สิบหกธันวา
yes
แล้วอีกวัน
สามสิบหรือมันจะเลื่อนเป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดนะคะตะเลิกค่ะ
เลิศ
โอ้อาหมวยคนนี้อีท่าทางอีกก็เล่น
อันนี้มาจากกองสลากเลยค่ะน่ากลัวมาก
อ๋อ พยาบาลที่เขาใช้ในการหมุนวงล้อฟิวเนี่ยมีกี่คน
โอ้หกคนสิคะ
โอ้โห
เราจะใช้ภาชนะพลาสติกทรงกลมหลังที่สอง
โอ้โห โอ้โหมืออาชีพ
เจนนี่ติดหวยแน่ๆเลยค่ะ
มืออาชีพมืออาชีพและสิ่งที่เขาและเธอช่วยกันอธิบายความนั้นถูกต้องนะครับเดือนธันวาเขาหยุดให้ตอนปีใหม่เพราะฉะนั้นก็จะเลื่อนลอตเตอรี่มาออกในปลายเดือนธันวา
ครับผม
เป็นคำตอบที่ถูกและมีเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบบาทครับ
เร็วมากนะเร็วมาก
เริ่มต้นด้วยดี ถ้าเป็นภาพยนตร์หรือละครเนี่ยก็คือพระเอกกับนางเอกรักกันละ
โอ้โห
รักกันเลยเหรอครับ
รักกันเลยตัวอิจฉา
ฉากแรกก็รักเลย
เปิดฉากแรกตัวอิจฉาโดนต่อยตายไปแล้ว
อ่ะไป
ตายเลย
รักกันละ
ไปได้แล้ว
อันนี้
ต่อยไป
หน้าตาอย่างนี้นางเอกครับ
เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวตอนจบแต่งงานนี่
ไม่มีย่างไก่
ไม่ไม่มี
ไม่มีระเบิดกระทะ
ไม่
เอาโก
เราไม่พลาดทิ้ง
ไม่
เราไม่พลาดทิ้งหนูยังไม่ทันย่างไก่เลยอ่ะ
ไม่มีไม่มี โอเคเริ่มต้นด้วยดีนะครับมีอุปกรณ์เพิ่มจะบอกคุณครับตรงหน้าคุณมีปุ่มแดงอยู่คนละปุ่ม นี่คือปุ่มที่เรียกว่า take over คำถามข้อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้คำตอบเต็มที่ จะไปปล่อยให้อีกสามคนที่ไม่รู้เถียงกันไปเถียงกันมาเงินของคุณจะลดลงกดคำตอบก่อนแล้ว take over
โอเค
ไม่ว่าคนอื่นจะตอบอะไรเถียงอะไรถ้าคุณกดปุ่มนี้เราจะปรับคำตอบทุกคนให้เหมือนคุณโดยอัตโนมัติปุ่มนี้ไม่มีเสียคะแนนได้คะแนนแต่ใช้ได้เพียงสองครั้งตลอดการแข่งขันไม่ว่าใครใช้ก็ตามจงใช้ให้เป็นประโยชน์กับทีมนะครับคุณจะกลายเป็นวีรบุรุษได้
เลิศ
โอเคนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องแจ้งให้ทราบรอบที่หนึ่งมีสี่ข้อรอบที่สองมีสามข้อหลังจากรอบที่สองเราจะทำการโหวตเพื่อนำผู้เข้าแข่งขันออกหนึ่งคนเงินอาจจะสะสมมาได้เยอะเป็นแสนแต่จะมีคนหนึ่งไม่ได้ไปต่อกับเงินจำนวนนี้สามคนไปต่อคุณเต้ถ้าคุณจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างออกจากตัวคุณ คุณจะเลือกทิ้งอะไรครับ
ทิ้งรองเท้าได้ไหมครับ เดินตัวเปล่าเดิน
ทำไมเลือกรองเท้าครับ
เราเดินตีนเปล่าได้อะ
ใช่
เออ
คุณเลือกสิ่งที่ไม่มีเขาเราก็ไปต่อได้จงอย่าเป็นรองเท้าของเต้นะครับ
ใช่
เลิศ
จงเป็นหัวใจของเขาเขาทิ้งไม่ได้แน่นอน
เลิศนึกว่าทศกัณฐ์
โอ้ โอเคนะครับสะสมเงินรางวัลต่อครับและนี่คือคำถามข้อที่สอง ถามว่า เลือดของปู
โอเค
มีสีอะไร A ส้ม B ฟ้า C เหลืองหนึ่งร้อยวินาทีครับเริ่ม กดตอบแล้ว take เลยด้วยครับ
ฟ้า
คุณกาแฟ take over ทันทีในฐานะอาจารย์ชีววิทยา
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ผมจะบอกให้คุณรู้ไว้ก่อนนะครับสามคนที่เหลือเขากด B เหมือนกันครับ
ก็สร้างความมั่นใจไงคะ
ใจเย็นมันได้แค่สองครั้ง
มัน มันไม่ต้อง take ก็ได้
เออมันไม่ต้อง
เอาเหรอคะ
ไม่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 เป็นไร
เทคไง
กดเทคโอเวอร์ทำไม คือไม่เข้าใจ ทุกคนตอบเหมือนกันแล้วไง คือแบบ เฮ้ย หันไปมองนิดนึงได้ไหมแก เสียทำไมปุ่มนี้ตั้งแต่ข้อสอง
ตอนที่เขากดก็ตกใจมากแบบเฮ้ยกดเร็วจังไม่รอดูก่อนเหรอว่าเขายังไม่ได้เถียงกันเลยนะ
กดไหมวะ
ก็รู้ทุกคนเชื่อเถอะมันเป็นการกักเงินให้ตุนไว้เยอะ
โอเคสี่ท่านรู้เหมือนกันหมดแต่ด้วยอาชีพของเขาเขาต้องโดยจรรยาครูแล้ว
ใช่
ครูจะต้องพานักเรียนไปสู่เงินรางวัลที่สูงที่สุด
ใช่
แม้ว่าครูจะต้องเสียสละ
ถึงฉัน ถึงฉันจะไปแต่ฉันก็ฝากเงินให้พวกเธอก็ได้
เออล่ะ
ไม่สวยแต่รวยหายฉันบอกเลย
โอเคครับ
อ่ะ
ถ้าคุณถูกนี่คือการใช้
มา
Take Over นะครับเงินรางวัลสะสมเดิมของคุณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามสิบ บาทจะกลายเป็น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบบาททันที ที่มันเยอะเพราะว่าคุณใช้เวลาไปไม่ถึงห้าวิ
เลิศ
เลิศมากแต่ถ้าผิด เงินรางวัลคุณจะเหลือ เก้าพันห้าร้อย กับอีกสิบห้าบาท แต่จะได้คำกลด่าสาบแช่งประนามอีกเยอะเลยทีเดียว
หนูเลิกสอนหนังสือเลยค่ะ
และคำตอบว่าเลือดปูเป็นข้อ B สีฟ้าเป็นคำตอบที่
ขอโทษขอโทษ
ดีมากค่ะ
ขอโทษ
ดีมากมันดีแล้ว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 
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วมั่นใจมั่นใจ ได้สองหมื่นไง
ดีดีดี
มันดีแล้วครับ
ได้สองหมื่น
ยืนยันยืนยันกาแฟคุณทำดีครับ
มันดีแล้ว
และสาเหตุที่ปูมีเลือดสีฟ้าก็เพราะว่าปูจัดเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มอาร์โทพอดหรือสัตว์ขาปล้องเช่นเดียวกับกุ้งแมงดาทะเลและแมงมุมโดยสัตว์กลุ่มนี้ในเลือดจะมีสารที่เรียกว่าฮีโมไซยานินและทองแดงเป็นส่วนประกอบทำให้เลือดมีสีฟ้าอ่อนหรือจางจนแทบไม่มีสีจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าปูไม่มีเลือดนั่นเองครับ
และเงินรางวัลของคุณตอนนี้ก็คือ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ
สุดยอด
เยี่ยม
ใจเย็น
ดีมาก
ฟิสิกส์เคมีชีวะโลกดาราศาสตร์อวกาศการสืบพงสืบพันธุ์มาเลยค่ะดังนั้นแม่นแน่นอนยังไงทีมก็ต้องเลิศ
ทั้งสี่คนเริ่มเกมมาได้ดีครับถามปุ๊บตอบปั๊บเก็บเงินสะสมไปได้เยอะเลยทีเดียวช่วงหน้ามาชมกันต่อครับว่าจะทำผลงาน top form แบบนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่
เฮ้ยทีมเรา work นี่หว่าไม่กี่ข้อก็สามหมื่นกว่าละ
เป็นสี่คนที่ต้องบอกว่าเป็นทีมเวิร์กที่โอเคมาก
เราจบสิบข้อสวยแน่นอนกลุ่มนี้ perfect